สีดาต้นนี้เราปลูกได้จักเดือนแล้วจ้ะ
ประมาณ 8-9 เดือนจ้ะ
8-9 เดือนเป็นพันธุ์ใดค่ะ
เป็นพันธุ์หงเป่าสือเสียบยอดค่ะ ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาค่ะ
จ้าตอนที่ซื้อมามันต้นละจักบาทนี่จ้ะ
ต้นละ100ค่ะไอ้ที่มาก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะต้นมันน่ะค่ะที่ทาบขึ้นมาความยาวความสูงประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ
อ๋อจ้ะ ค่ะพี่รุ้นน่ะไปปลูกอยู่บ้านจั่งใด4 เดือน5 เดือนแล้วมันทันละใหญ่อยู่ต้นน้อยๆอยู่ส่ำเบี้ยเก่านี่ล่ะพี่ก็เลยสงสัยว่าพี่รถอะใช้สูตรใดในการปลูกต้นนี้ถึงได้หน่วยหงเป่าสือหน่วยดกแล้วก็ต้นสูงท่วมหัวพี่เหรอ
อันนี้
ตอนแรกเลยเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า
อ๋อตอนแรกก็ขุดหลุมค่ะขุดหลุมแล้วก็เอาดินเปลือกมันสำปะหลังเนี่ยค่ะตัวเนี้ยค่ะรองพื้น
ดินตรงนี้ เฮาขุดขึ้นมา มันบ่มี มันเป็นดินไอ้มันดินเก่าแต่โดนแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะมัน
ดินมันอาจจะแน่นแล้วแล้วเวลาขุดหลุมต้องขุดกว้างบ่รึขุดปกติจ้า
ถ้าเป็นดินใหม่นี่เราก็ขุดปกติค่ะถ้าเป็นดินใหม่แต่ว่าเราก็ต้องบำรุงเพราะว่าขุดขึ้นมาใหม่มันจะเป็นดินก้นบ่อแหมค่ะ
จ้า
ขุดมาใหม่นี่ ข้อดีของมันก็คือว่าดินมันบ่ทันได้แน่นมันก็สิสามารถปลูกได้แล้วข้อเสียของมันก็คือว่าดินก้นบ่อเอาขึ้นมาถมเนี่ยมันบ่ทันได้มีธาตุอาหารบ่ทันได้มีแร่ธาตุอิหยังเราก็ต้องบำรุงดินค่ะ
อืม
ถ้าดินที่มันเราขุดมาไว้โดนแล้วมันแน่นการที่เราจะปลูกต้นไม้เราต้องขุดให้มันบริเวณกว้าง
อ๋อ
ให้รากนี่สามารถชอนไชไปได้ก่อนค่ะปีแรกๆหรือว่า5-6 เดือนแรก
จ้า
แล้ว
ก็เลย ไอ้ตัวนี้พี่รถก็เลยขุดกว้างแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะตัวนี้ขุดกว้างแล้วก็ผสมคลุกเคล้าพวกไอ้ดินเปลือกมันสำปะหลังตัวนี้อะค่ะกับสิใช้ให้เขารองพื้น เพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารเป็นแป้งมันเปลือกมันสำปะหลังที่โรงงานของเขาบ่เอาแล้วแหมค่ะที่เขาเจ้ามาเพาะเห็ดเฟียงน่ะแหมค่ะมันก็สิมีธาตุอาหารมีสารอาหารอยู่ในหั้นอยู่แล้ว
อืม จ้า จ้า
เพราะว่าต้นพืชมันก็ต้องการสารอาหารพวกนี้แหมค่ะ
อืม อ๋อแล้วพี่รถก็เลยเอาตัวนี้มารองก้นก่อนสิเอาต้นบักสีดาลงแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะรองก้นแล้วก็ตัวนี้กลบเลยค่ะ
จ้า
เอาตัวนี้กลบเลยแล้วเราก็เน้นพวกใบไม้เศษไม้คลุมข้างหน้ามันน่ะค่ะ
อ๋อแล้วก็รดน้ำ
แม่นค่ะต้นนี้ได้ประมาณ9 เดือนค่ะ8-9 เดือน
โอ้แต่ต้นงามมากเลยของพี่ยังบ่ทันครึ่งทางอยู่ แล้วเป็นหน่วยดกอีกต่างหากเพราะหงเป่าสือหน่วยบ่ได้ดกปานนี้เดะอันนี้หน่วยดกเพื่อ มีคนบอกว่ามันออกดอกแล้วมันก็บ่ติดลูก พี่รถคิดว่ามันเกิดจากอิหยังมันค่อยบ่ติดลูกแต่ของพี่รถพี่รุ้นสังเกตทุกต้นน่ะมันสิติดลูกดกหมดเลย
อันนี้มันก็เพิ่งเป็นพืชมาใหม่แหมค่ะ ก็บ่มั่นใจคือกันอาจจะเป็นส่วนที่เป็นดินตัวนี้บ่ที่เขาได้สารอาหารเต็มที่แต่ว่าแต่ปลูกมาเพิ่งใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวปุ๋ยเคมีสูตร15 15 15
เอ้าเหรอ
แม่น
บ่มีสูตรอิหยังพิเศษเลย
บ่ค่ะ
แต่ก็งามได้ขนาดนี้ สุดยอดมากเลย แล้วปุ๋ยตัวนี้พี่รถไปหาซื้อมาแต่ไสจ้า ไอ้ฝุ่นตัวนี้
เอามาแต่กาฬสินธุ์แหมค่ะ โรงเปลือกมันกาฬสินธุ์แหมค่ะ
ถ้ามีคนเพิ่นสนใจอยากได้ดินพร้อมปลูกตัวเนี้ย เพิ่นสามารถติดต่อพี่รถได้จั่งใดจ้า
ตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะ โทรมาติดต่อสอบถามก็ได้ค่ะ
จ้า
เบอร์โทรก็ 081-391-8755 ค่ะ
จ้า อุ้ย นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งเลยเนี่ย สำหรับคนที่เพิ่นบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดคือพี่อะ ปลูกจั่งใดก็บ่ใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวยงามมากเลยเดี๋ยว
ค่ะ